อ้อมเข้าทางประตูหลังนะครับผมเร็วล็อกคอยคนมีหนวดไว้ครับแต่อย่าให้ผู้หญิงร้องเด็ดขาดนะ ต้องคำนึงเสมอว่าเสียงร้องของผู้หญิงเนี่ย จะทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงอีกเป็นทวีคูณเดี๋ยวสิ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่จะควบคุมสถานการณ์ยากขึ้นพอสมควรเลยครับนี่ลองนึกดูนะแถวตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชียเนี่ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะควบคุมยากมากถ้าหากมีเสียงผู้หญิงร้องขึ้นในขณะที่สถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ แต่ถ้าหากเป็นในยุโรปแล้วเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีผลเท่าที่ควรนักอันนี้จะต้องคำนึงถึงความมั่นคงของรัฐบาลด้วยถ้าหากเจ้าหน้าที่ ทำงานไม่สำเร็จถึงขนาดนี้แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรนะคะ หลายท่านเห็นรายการนี้อาจจะยังจำได้ดีนะคะ รายการที่เรียกรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้ชมนะคะ รายการเพชฌฆาตความเครียดค่ะ เป็นหนึ่งในรายการต้นแบบแรกๆของโทรทัศน์ไทยเลยนะคะ ที่มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์รวมถึงใช้กลุ่มคนรุ่นใหม่มาสร้างสรรค์รายการนี้นะคะ โดยทีมงานส่วนใหญ่นะคะ เป็นศิษย์เก่าจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรค่ะได้รับเกียรติจากหนึ่งในผู้ที่ทำให้รายการนี้ประสบความสำเร็จค่ะพี่ตู้จรัสพงษ์ สุรัสวดีสวัสดีค่ะพี่ตู้ค่ะ
สวัสดีครับน้องอาร์ตสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับที่
พี่ตู้ค่ะเวลาผ่านไปเร็วมาก
จรัสพงษ์สุรัตน์วดีครับ
<laughs> ดูจากเพชฌฆาตความเครียดเมื่อสักครู่
เฮ้ย เกือบ30 ปียัง
เกือบ 30 ปีค่ะ
ดูยังขำอยู่เลย
ใช่ค่ะไม่น่าเชื่อพี่ตู้ยังหล่อ
นะ
เทียบกับตอนนั้นยังหล่อมาก
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่เคยหล่อใช่ไหมเนี่ย
พี่เคยหล่อมาค่ะ <laughs> ก็ยังดีนะคะที่ยังเรายังเคยหล่อเคยสวยนะคะพี่ตู้
แล้วก็ยังดูดีอยู่ ตระกูลหนูสวยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลย
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะพี่ตู้ค่ะ
คือ พี่สนิทกับคุณแม่มากพี่แอด
ค่ะ
นะฮะจำทำเป็นเก่งเรียกชื่อพี่แอดเพิ่งถามชื่อเล่นเมื่อกี้
ครับเรียกชื่อ เมื่อตะกี้เองเพิ่งบอกกันนะคะพี่
นะ น้องแอดน้องอาร์ต
น้องอาร์ตค่ะถ้าเกิดเรียกน้องแอดนี่ผิด
ลูกคุณแม่แอดน้องอาร์ตกี่ขวบ น้องอาร์ตกี่ขวบตอนเพชฌฆาตความเครียดออกอากาศ
7 ขวบค่ะพี่ตู้
อ๋อหนูท่านดู
ทันดูค่ะทันดูก็7 ขวบก็รู้ความแล้วค่ะ แล้วก็ยังจำ
แสดงว่า เป็นเด็กที่ใบนะฮะเพราะว่าบางคนดูเพชฌฆาตความเครียดตอนนั้นอายุ30กว่าดูไม่รู้เรื่องมีนะ
มีด้วยเหรอคะ
ฮะมีจริงๆ
พี่ตู้คะรายการนี้นะคะถือว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับรายการโทรทัศน์ในยุคนั้นเลย
ในแง่ไหนฮะใน
ในแง่ของเรื่องของคนรุ่นใหม่เป็นกลุ่มคนที่เป็นตลกที่แบบมาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตู้คะ
อ๋อ พี่ว่ามันแตกต่างตรงที่มันเป็นอารมณ์ขัน มันไม่ใช่ตลกในภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำว่า
อืม ค่ะ
humor
ค่ะ
อารมณ์ขันจะมีความคมคายซับซ้อนมีลีลา มีที่มา ตลกไม่ต้องตลกขอแค่ได้สมน้ำหน้าและหัวเราะเยาะ ก็เดินไปสะดุดอะไรหกล้มเนี่ยก็คือตลก
อืม ค่ะ
คำว่าตัวตลก comedian เนี่ยหมายถึงให้หัวเราะเยาะ นี่เราต้องการสร้างปรากฏการณ์ตรงนั้นคือว่าเปลี่ยนคนจากหัวเราะเยาะ เป็นชื่นชมและหัวเราะ
อืม
ขำเพราะว่า มันคม
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าสมน้ำหน้าไม่งั้นนิสัยคนทั้งประเทศจะกลายเป็นรอสมน้ำหน้าอะไรต่ออะไรเป็นมันจะ ไม่น่าดู
แล้วอย่างนี้มุกจะต่างกันยังไงคะพี่ตู้สำหรับมุกสำหรับอ่ะที่บอกว่าตลกแบบหัวเราะเยาะกับตลกแบบเห็นแล้วชื่นชมหัวเราะไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากนะเรื่องนี้เพราะว่าน้องอาร์ตก็ยังใช้คำว่าตลกทั้งสองอันอยู่เลย
ใช่ค่ะไม่รู้จะใช้คำจำกัดความที่ต่างกันยังไง
นะ อารมณ์ขันมันไม่ใช่เป็นมุกฮะไม่ใช่เป็นก้อนๆแต่ว่าตลกเนี่ยอันนึงขำอันนึงขำอันนึงขำอารมณ์ขันมันเกี่ยว
อืม
โยงต่อเนื่องกันต้องรู้เรื่องนี้ขำอันนี้แล้วจึงไปขำอันนั้นไปอะไรเงี้ย เมื่อกี้อันแรกเลยที่เราดูเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเพราะคำพูดคมของอิกะเอเป็นต้นที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้คำพูดคมเพราะไม่มีภาพอะไรที่ใครเพลียงพล้ำหรือว่าต้องสมน้ำหน้า
อืม ค่ะ
แต่เราก็ทำสองอย่างผสมกันนะเพื่อเอาใจตลาดอันแรกที่เห็นเลยเนี่ยที่พี่เป็นหัวหน้าตำรวจแล้วเรื่องมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะไม่ไปสักที
มันไม่ตลกนะแต่มันขำ
อืม
มันมีที่มาว่าโอ้มันขี้ขลาดนี่มั้งเนี่ยมันลึกไปขนาดนั้นนะให้นึกใช่ไหมชาลีแชปลินอ่ะเซอร์ชาลส์แชปลินเป็นคนแรกที่ทำสิ่งนี้
อืม อืม
คือสิ่งที่อยู่ข้างในตัวแสดงแล้วบอกคนดู
ค่ะ
ผ่านการแสดง ก่อนหน้านั้นอย่างบัคสเตอร์คีตันลอเรลฮาร์ดี้อะไรเงี้ยก็จะเดินไปสะดุดกันนะอันเนี้ยลึกลึกมากนะ
ค่ะ
<laughs> พี่ยังชอบตัวเองว่าทำไมพี่พูดสดได้
เอ๊ะอันนี้คือสดเลยเหรอคะไม่มีสคริปต์เหรอคะพี่ตู้
สดฮะ คือเรากำหนดกันอย่างนี้ฮะ จะใครคิดมาก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
สมมติพี่คิดเองเนี่ยพี่คิดว่าทำไงให้หมอนี่เรื่องมาก
อ่า
แล้วลูกน้องไม่ไปสักที
ค่ะ
เรื่องมากเนี่ยต้องพูดยาว พูดยาวต้องพูดต่อเนื่อง อันนั้นก็ต้องใช้สติปัญญาของตัวเองนะครับที่ทำเพราะว่าจะไปเขียนก่อนแล้วท่องเองเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นหรอก
อืม อื
นะฮะ
ม
ไอ้นี่ไม่ใช่ตลกนะไม่รู้จะพี่อธิบายแล้วพี่รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
รู้เรื่องค่ะรู้หนูพยายามจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่พี่ตู้อธิบายและคิดว่า
อารมณ์ขันมันมีอะคำนี้ในโลกบ้านเราอาจจะไม่ค่อยใช้กัน
อืมค่ะแล้วทำไมถึงเกิดรายการแบบนี้ประเภทนี้ในยุคนั้นได้คะพี่ตู้คะ
พี่ว่าไนท์สปอตคงเดาว่าถึงเวลาที่ละครอาจจะต้อง โรยราลงไปหรือเปล่าซึ่งพี่ก็คิดว่าไม่จริงอ่ะ
อืม ค่ะ
หรือเขาต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมคนดูว่า
เพราะว่ารายการหลังข่าวด้วย
ใช่ฮะ ซึ่งน่าจะดูอย่างอื่นบ้างนอกจากละครเขากลัวว่าละครจะไปทำร้ายพฤติกรรมประจำชาติหรือเปล่าเพราะว่าบางทีมันมีแต่ตบตีด่าทอ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็แย่งผัวแย่งเมีย
อืม
เพราะนั้น เหล่านี้สามข้อนี้จะต้องไม่มีในรายการเราก่อนเลยเขากำหนดเลยเราจึงไม่มีผัวเมียตบตีกันหรือแย่งกัน
ค่ะ แล้วรวมตัวกันได้ยังไงคะพี่ตู้คะ
เราทำละครถาปัดนะฮะพี่ทำละครถาปัดมา กี่ปีละ
โอ้โห
แล้วก็น้องๆเหล่านี้ก็เป็นทีมงานที่แข็งแรงปีนั้นเนี่ยอิดเอแดงเพิ่งจะ จบหรือยังระหว่างเรียนด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะ
มาเป็นมือสคริปต์ให้แล้วช่วงแรกพี่ก็ต้องเขียนเอง เมื่อยังไม่มีทีมนี่มันหนักหนาถ้ามันทุกคืนหรือบ่อยๆน้องก็ต้องมา
อืม ค่ะ ค่ะ คำว่าเพชฌฆาตความเครียดพี่ตู้ก็เป็นคนคิดด้วย
ครับนั่นแหละครับคืออารมณ์ขันเห็นไหมฮะไม่ใช่ตุ้งเป๊ะเป๊ะชุ่มอุ๋ยอยู่อะไรนี่อันนี้ตลกถ้าชื่อรายการเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะค่ะ อ่าฮะอ่า
เขาต้องคิดกันมานิดนึงเอ๊ะมันซ่อนอะไรนะ
มันต้องคิดนิดนึง อื
เพชฌฆาตความเครียดแปลว่าผู้สังหารความวิตกกังวลอะไรงั้นนะบอกโอ้ต้องพอเริ่มตั้งแปลเนี่ยเป็นอารมณ์ขันแล้วฮะ
ค่ะ
มันเริ่มเป็นอริสโตเติลไกลๆ
โอ้โหเป็นนักปราชญ์ขึ้นมาเพราะว่าต้องมีคิด
ก็อยากให้คนดูอยากดึงคนดูขึ้นมามันเกี่ยวเลยนะกับประเทศกับ ภาพรวมของประเทศมันโยงไปถึงว่าสสแบบไหนจะได้เข้าสภานั้นถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมการคิดของคนได้
อืม ค่ะ ค่ะแล้วอย่างชื่อกลุ่มซูโม่สำอางก็พี่ตู้ก็เป็นคนคิดด้วยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ด้วยครับ ก็เหมือนกันนะมันก็แบบเพชฌฆาตความเครียดนะมันเป็นศัพท์อื่นที่มันแปลว่าตลอดแต่สมมติสำอางเราห้ามแปล
มันมาพร้อมๆกัน
เพราะเขาถามว่าจะให้ชื่อกลุ่มอะไรโอ้เราต้องมีชื่อกลุ่มเลยพี่รู้เขามีเนี่ยก็เขายังมีตลกคณะเชิญยิ้มยุคนั้นจะเป็นพวก
ค่ะ
คุณเด๋อคุณดีอะไรพวกนี้เขาจะมีชื่อกลุ่มของเขา
ค่ะ
เอาวะ